ชัชวินหลีกไปผมจะพามุทิตาไป
นี่หมอเมายาเปล่าวะมุทิตามันเมียกูนะเว้ยมึงมีสิทธิ์อะไรเอาเมียคนอื่นไปวะ
มีสิทธิ์อะไรเหรอไม่ช้าก็เร็วอะยังไงมุทิตาก็หย่ากับนาย
มุทิตาเพิ่งบอกกูเว้ยว่าเขาจะเชื่อฟังกูไม่มีทางไปกับผู้ชายอื่นเว้ย
เป็นไปไม่ได้นายทำร้ายเธอมากขนาดนี้ไม่มีทางที่มุทิตาอยากอยู่กับนาย
ก็อาจจะเป็นเพราะว่าที่เขายังเอากูอยู่เนี่ยเพราะไม่มีใครเอาเขาเว้ย
ต่อให้มึงซ้อมกูให้ตายกูก็จะพามุทิตาออกไป
ได้ จัดให้
ถ้าพวกคุณจะตีกัน ช่วยไปตีที่อื่นได้ไหม อย่ามาทำเรื่องวุ่นวายในโรงพยาบาล
มุทิตา คุณไปกับผมเถอะขืนคุณอยู่กับมันอ่ะก็มีแต่จะเจ็บตัว
เขาเป็นเมียกูเว้ย กูจะรังแกยังไงก็ได้มึงไม่มีสิทธิ์
มึงแม่งเลว
อย่าเสือก
ชัชวินกูจะเสือกถ้ามึงมีปัญญามึงก็ฆ่ากูดิ
ไม่ได้ถ้าเวลานี้ฉันปกป้องพี่หมอเขาจะยิ่งโมโหฉันจะต้องไม่ทำร้ายเขาชัชวินคุณปล่อยเขาฉันจะคุยกับเขาให้ชัดเจนเอง พี่หมอคะ ฉันจะไม่มีวันหย่า ฉันรักชัชวิน
มุทิตาจะพูดเรื่องอะไรอ่ะ
ต่อไปนี้อย่ามาแทรกกลางระหว่างเราเลย
นี่มันขู่เธอใช่ไหมเธอบอกฉันได้นะ
ไม่มีใครข่มขู่ฉันทั้งนั้นฉันแค่อยากปรับความเข้าใจกับเขาแล้วใช้ชีวิตคู่กับเขาอีกสักครั้ง
ถ้าคุณพูดแบบนี้ตั้งแต่แรกเรื่องคงจบไปนานแล้ว
พี่หมอพี่รีบไปเถอะ